สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะใครที่หารถยนต์มือสองอยู่นะคะคิดถึงเก๋เพชรยนต์ได้เลยเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะแล้วคัดรถเกรด เอ มาให้ด้วยนะคะรถที่นี่คัดมาทุกคันแล้วมี warranty หลังการขายให้มีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะและวันนี้นะคะใครที่หารถกระบะใช้งานอยู่นะคะเป็นรถสี่ประตูยกสูงนะคะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพาดูสภาพแรกเข้ากันสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ จี คันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบ ไมล์การใช้งานเขาอยู่ที่ประมาณแสนแปดนะคะแต่ว่าเลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคายังไม่ได้เปิดมานะคะเดี๋ยวเกดอัปเดตให้อีกทีนึงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือดูพาดูสภาพแรกเข้าก่อนนะคะว่าคันนี้เข้ามานะคะโครงสร้างแบบไหนนั่นเองนะคะใครหาอยู่สำหรับตัว G นะคะเขาถือว่าเป็นรถที่กระบะประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะอึดถึกทนแล้วก็นุ่มนวลนะคะคันนี้เดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะว่าจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะคันนี้เขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์มานะคะแล้วไฟตัดหมอกมาให้พร้อมแล้วด้วยนะคะเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะคะในเรื่องของการขนข้าวขนของหรือว่าเดินทางไกลนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับการเดินทางนะคะท่านไหนนะคะสนใจอยากได้ข้อมูลตัวรถราคานะคะบ้านเขียวด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะเบอร์โทรนะคะสามารถโทรสอบถามได้เพราะว่าวันนี้พาดูรถเข้าใหม่ราคายังไม่ได้อัปเดตนะคะแต่ว่าสภาพแรกเข้าให้เห็นเป็นแบบนี้นะคะคันนี้นะคะฝากระโปรงด้านหน้าก็ไม่มีร่องรอยผุบุ๋มสันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้เลยนะคะใครที่ชอบรถกระบะของ Toyota Revo นะคะก็ถือว่าได้รถที่มีความอึดถึกทนนะคะใช้กันยาวๆได้เลยนะคะในส่วนของตัวยางตัวล้อนะคะได้ล้อเดิมจากโรงงาน Toyota นะคะและก็ยางได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะคะคันนี้นะคะได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะยางติดรถมาเป็นยางมิชลินนะคะซึ่งได้ยางปีใหม่คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะคันนี้นะคะด้านในซุ้มล้อก็ไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆด้วยนะคะนี่เป็นรถสภาพเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้ทำทำความสะอาดนะลูกค้าอาจจะมองว่ามอมแมมแล้วก็ถ้าปล่อยรถเราไม่ได้ปล่อยแบบนี้แน่นอนเราจะมีการชงรถเพื่อตั้งขายอีกรอบนะคะให้ดูเนื้อยางกันคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะยางใหม่แล้วด้วยนะคะสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะมาดูในส่วนของกระจกรถ นี่นะคะตรงนี้อยากโฟกัสมากๆกระจกรถนะคะยังเป็นของ Toyota อยู่นะคะสิ่งที่เก๋อยากโฟกัสคือรถคันนี้ยังเป็นกระจกเดิมนะคะยังเป็นกระจกเดิมของ Toyota นะคะยังไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะคะก็จะเป็นการดูรถยนต์มือสองอีกอย่างหนึ่งนะคะดูที่กระจกนั่นเองนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวก็คือไม่โดนปะทะแน่นอนนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้นะคะและกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Toyota นี่นะคะ บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่เคยโดนชนมานะคะอันเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะคันนี้นะคะเขาเป็นรุ่น G เขาจะได้คุมโทนสีดำนั่นเองนะคะได้เบาะหนังสีดำมาเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสดๆร้อนๆเลยให้ดูสภาพแรกเข้าก่อนใครนะคะเดี๋ยวก็เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะคะเกียร์ออโต้มานะคะ Eco Mode Power Mode มีให้นะคะเป็นรถที่เป็นรถที่อเนกประสงค์ได้นะคะเป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานนะคะขนข้าวขนของหรือว่าเดินทางไกลนะคะใช้คันนี้ได้เลยนะคะรุ่น สองจุดสี่ จี ก็ถือว่าเป็นกระบะที่ประหยัดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะทดลองทดลองขับนะคะมาดูรถแล้วชอบใจอยากจัดไฟแนนซ์ที่นี่ก็มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบแห่งนั่งประจำอยู่นะคะมาดูในส่วนของซอกเสา บี นะคะหัวน็อตเดิมให้ดูกันชัดๆนะคะให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะหัวน็อตไม่เดินไม่เคยโดนขันโดนไขมาแน่นอนนี่นะคะ ได้สภาพเดิมนะคะรถสภาพเดิมซึ่งเป็นรถที่สวยพร้อมใช้มากๆเลยนะคะวารันตีมีให้นะคะมีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะนี่จะเป็นรถแรกเข้านะคะเป็นรถแรกเข้าคู่มือต่างๆยังอยู่เลย นี่นะคะมีคู่มือให้ด้วยนะคะคู่มือของตัวรถยังอยู่ครบๆเลยนะคะใครสนใจนะคะสอบถามข้อมูลเกมมาได้เลยนะคะมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะรถจอดอยู่ที่นี่นะคะแล้วตัวเบาะด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะนี่นะคะเบาะด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะกว้างขวางให้แบบนี้เลยนะคะเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะกระบะด้านหลังเกว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้นะคะดูด้านหลังได้เลยไม่ได้ขนข้าวขนของนี่เป็นรถสภาพแรกเข้านะคะอาจจะดูมอมๆหน่อยนะคะแต่ว่าคันนี้เดี๋ยวเราจะทำการชงนะคะทำการชงเพื่อตั้งขายนั่นเองนะคะใครสนใจนะคะสอบถามข้อมูลเกได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างแอดไลน์มาคุยกันนะคะได้กระบะใช้งานเกียร์ออโต้ยกสูงด้วยนะคะด้านหลังของตัวรถก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้นะคะพาดูรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะเป็นกระบะยกสูงเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ จี นะคะลูกค้าหากันเยอะนะเพราะว่าเป็นรถกระบะที่มีความนุ่มนวลนะคะเกียร์ออโต้นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้อยู่นะคะคันนี้เครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ ลิตรนะคะใครอยากได้รถกระบะซึ่งมีที่มาที่ไปนะคะรถยนต์มือสองซื้อทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะอย่างเพชรยนต์นะคะเปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะมาดูในส่วนของด้านหน้านะคะด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction option เยอะนะคะ option เยอะมากๆเลยนะคะกุญแจไขจะได้กุญแจไขธรรมดานะคะได้กุญแจไขธรรมดาแต่ว่าได้กุญแจมาสองดอกนะคะหน้าจอ มีให้พร้อม แอร์ออโต้มีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ นี่เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะคะ จะรีวิวให้ชมกันอีกรอบนะคะ แล้วส่วนนี้ของแผงข้างประตูก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ชุดเปิดกระจกต่างๆ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนี่นะคะ ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ซอกเสาหน้าหัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส่วนถัดไปเราไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมกันเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้ความเดิมมาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ด้านในนะคะเขาก็จะเป็นสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ นี่รถยังไม่ได้ทำการชงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารถไปทำการชงเพื่อตั้งขายอีกรอบนะคะสำหรับคันนี้ใครหาอยู่นะ กระบะยกสูงเกียร์ออโต้นะคะสำหรับ Revo สองจุดสี่ จี นะคะ เป็นตัว Prerunner นั่นเองนะคะ ได้รถสภาพเดิม แล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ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 นะคะ แผ่นเพจ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิม มอกแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะ นี่สังเกตตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมก็จะมีโลโก้ของ Toyota ประทับตาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้กระบะใช้งานคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรถนะคะ อยากได้ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมนะคะ หลังการชงอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมที่หล่อกว่านี้ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลย เบอร์โทรด้านล่าง แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ รุ่น สองจุดสี่ จี Prerunner ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเดี๋ยวเก๋อัปเดตให้หลังไมค์แน่นอนนะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนแปด เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ ราคาดีแน่นอนคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสภาพรถเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานไม่มีร่องรอยถูกชนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลย แค่ล้างทำความสะอาดก็สามารถตั้งขายได้แล้วนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลกันได้ เบอร์โทรด้านล่างแอดไลน์มาคุยกันนะคะอยากได้รถยนต์มือสองนะคะ รถที่มีคุณภาพ ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้วไม่ต้องมากังวลในเรื่องของตัวรถนะคะ เก๋เก๋แนะนำเลยนะคะ ให้มาที่บริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลย อยากได้ความเชื่อมั่นต้องมาที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ขอแค่มีที่มาที่ไปของการตรวจสอบรายได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ วันนี้พาดูกระบะเข้าใหม่นะคะ สภาพแรกเข้าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ แค่ล้างทำความสะอาดเท่านั้นเองนะคะ ยางก็ได้เป็นยางปีใหม่แล้วนะคะ ได้เป็นยางมิชลินปี สอง พันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีใบเซอร์ให้มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของการซื้อรถยนต์มือสองนะคะ กับเพชรยนต์นะคะ คัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ